บอกว่าต้องพอใจแหละครับกับผลงาน 2 วัน-10 ช็อตก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ว่าสนามนี้ บนกรีนก็ ค่อนข้างยากนิดหน่อย การให้ลายการให้น้ำหนักเพราะว่ากรีนค่อนข้าง slope ครับ แต่ก็เล่นออกมาได้ดีครับผม ก็คงเล่นตามแผนเดิมพยายามตี เพราะว่ากรีนที่นี่ค่อนข้างเล็ก ก็จะตีให้โอกาสตัวเอง เพราะว่าถ้าตีได้ on เนี่ยก็มีโอกาสพัต ใกล้ๆเยอะก็คงเล่นตามแผนเดิมที่เล่น 2 วันแรกครับ ก็ต้องดูว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงครับผมก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิด ก็เชื่อว่าทุกคนก็ระมัดระวังตัวอย่างดีที่สุด ก็ ตัวผมเองก็ระมัดระวังใช้ ชีวิตประจำวันโดยไม่ประมาทไปในสถานที่ที่ โล่งที่โปร่งผู้คนน้อยอะไรเงี้ยครับก็พยายาม ก็อยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดี เพราะว่า คือเชื่อว่าทุกคนคงไม่อยากที่จะติดโควิดนะครับ ก็ ช่วยๆกัน เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ